สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ วันนี้เราอยู่โรงหนังนะคะ โลตัสเพชรบูรณ์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ทั้ง 19 ท่านนะคะ ไลฟ์สดอยู่ค่ะพี่น้อง มีคนชมอยู่ 4 คน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ชมน้อยชมมากไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณอย่างแรงขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อ คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ เพิ่นกำลังซื้อคายอ้อบอนะคะ มาดูสถานการณ์ค่ะ มาดูสถานการณ์คายอ้อนะคะ ว่ามีคนเข้ารับชมเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ อ้าว เริ่มออกมาแล้ว เริ่มออกมาแล้วค่ะ เริ่มออกมาแล้ว อันนี้คือคายอ้อค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วค่ะ คนชมคายอ้อนะคะ มาสัมภาษณ์หน่อย มาสัมภาษณ์หน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์เนี่ยเป็นจังไดบัดนี้ เบิ่งไป
เบิ่งแล้วเป็นตาไม้อยู่
เป็นจังไดอาการ
เป็นตาไม้อยู่
ข่อยมาสองรอบดิ
สองรอบแล้ว
ใช่สองรอบแล้ว
เลย
เออ สนุกดี โอเค เอ้ยค่ะ แล้วอันยายจอยเด้
พี่จอยหลบอยู่แถวนี้ละ
เอา
บ่กล้าเขาเบิ่ง
บ่กล้าเบิ่งมันสนุกคือหยังนี่
เราบ่กล้าเขา
ติอัน
ในน้ำหาเราเด้นี่
ผู้ใดผู้
โทรหาหน่อย
จ้าจ้า
พี่จอยเออมันสิได้มาอีกรอบอยู่วะ
เจ้า มักสากใดหลายที่สุด เอาเจ้าว่าความจริงมาเจ้ามักสากใดหลายที่สุด
ข่อยก็มาตั้งใจเบิ่งที่อีหลานเนาะ
เอ้ย <laughs> โอเค
ทางใดก็สั่งมันแล้วว่าติ
พี่น้องพี่น้อง
เออ
ผู้นี้ล่ะที่ให้ข่อยรู้จักอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง
เออ
คนแนะนำไปเบิ่งเด้อว่าติ
เออเบิ่งเด้อ
จำได้บ่มื้อแรกที่เฮาอันนั่นแหม
ครับ
เออ เอาเจอบ่ล่ะเมียนั่นน่ะ
กำลังโทรหา
เจอไป เอาขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ไป
คนกำลังมาคนหลายอยู่
เอา
คนหลายอยู่
คนหลายเติบอยู่ไป
จ้าจ้าจ้าหนังคายอ้อค่ะ หนังคายอ้อค่ะ มาเด้อจ้า มาดูคายอ้อค่ะ อันนี้คือคนที่ออกดูคายอ้อกันค่ะ หนังคายอ้อ หนังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งค่ะ อันอยู่โลตัสเพชรบูรณ์เด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้า ไปดู รอบ5 โมงอ๋อจุลศิษย์ปาร์คอ๋อค่ะค่ะจุลศิษย์ปาร์คก็เด็กๆมาดูกันเยอะค่ะรอบเมื่อกี้เด็กๆก็มากันเยอะค่ะ
เนี่ยไปช่องนี้นะเขาจะมีการสอนเข้า เอปั้นแต่งยูทูบ กดเลยนะเนี่ยนะเพจปั้นแต่งยูทูบ ของได้อย่างที่เขาเนี่ย การสอน เรื่อง เงิน เขาจะสอนละเอียดมากเลยเข้าไปนะมันต้องมีสองขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกนี่เข้าไปเป็น partner ก่อน
<laughs>
พอขั้นตอนที่สองก็คือขอพิมพ์ คือรหัสเข้ารับเงิน
ทายกันเองนะเฮา
เป็นภาษาไทย
<laughs> เออ
ปั้นแต่งยูทูบ เข้าไปทำดู ได้อยู่หรอกนะ โอเค มาระวังเนี่ยคนตามเป็นแสนแล้วเนี่ยแต่ยังสร้างรายได้ไม่ได้
ฮะ สวัสดีค่ะ
เข้าไม่เป็นทำไม่เป็น
อ๋อ
แล้วก็ไม่ค่อยมีตังค์จะไปเดินทางไปหา
ต้อง อ๋อต้องมีพี่เลี้ยงคนตามเท่าไหร่นะคะ
แสนกว่าแล้ว
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
แต่ว่าเขาสร้างรายได้ไม่เป็นไง
อ๋อค่ะค่ะ
ให้ไปดูเพจปั้นแต่งยูทูบ
ต้องมีพี่เลี้ยงเนาะต้องมีพี่เลี้ยง
ตอนแรกมันขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันทำอะไร
อ๋อทำไม่ได้ใช่ไหม
ต้องไปดูช่องนี้เป็นภาษาไทย
เราต้องไป
ต้องเปลี่ยนภาษาต้องเปลี่ยนภาษาค่ะเอาปังๆค่ะขอให้เอาตังค์ออกให้ได้ <laughs> สุดยอดสุดยอดช่องอะไรคะจะได้ติดตาม
ขอบคุณค่ะ ย่าพิมพ์จ้ะ
ย่าพิมพ์ค่ะ
ย่ายังผู้หญิงนะมีวงเล็บด้วย
ยอผู้หญิง ยอผู้หญิง ลองเอาช่องมาดูค่ะ ฝากช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ด้วยนะคะ คนตามเพิ่ง 7,000 เองของหนู8,000 8,000
มันได้แสนตั้งแต่ปีแรกนั่นแหละแต่ว่า
บาทได้แสน สุดยอด
เขาสร้างรายได้ไม่ได้
แมน อ๋อค่ะห
เข้าไปไม่เป็น
นูก็ทำไม่เป็นแต่หนูก็อาศัย อาศัยคนรู้เนาะ อ๋ออันนี้ฝากช่องย่าพิมพ์ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะย่าแล้ววงเล็บแล้วก็พิมพ์ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะโอเคค่ะฝากติดตามย่าพิมพ์ด้วยค่ะเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะในช่องอะค่ะ
สมปิ
สัมมปีอ่ะเข้าใจสัมมปีบอกค่ะพี่น้อง ทุกอย่างทุกอย่างที่เราทำเนาะ แม่อยู่ที่ไหนขอโทษค่ะ
อยู่ที่ลมสักค่ะ
เออบ้านลมสักบ้านเดียวกับหนู
อยู่น้ำพุง
บ้านน้ำพุงตีหนุนอยู่หนองสว่างจ้ะไผ่หนองสว่างเด้อ
คุณเนาะ
จ้ะหนูไปอยู่หนองไผ่
อายุหนองไฟ
เออบ้านเกิดเมืองนอนอยู่หนองสว่าง แล้วก็ไปอยู่หนองไผ่ก็เลยเป็นเด็กอีสานกับทางหนองไผ่
เอาแล้วปกติจะอยู่หนองไผ่แล้วก็ได้ไปหนองสว่างนะ
อ๋อ นานๆไปค่ะ
หนองสว่างก็แถวขนส่งเนาะ
นานๆไป หนองสว่างก็จะเป็น
ตรงหน้าขนส่งที่จะไปทำต่อทะเบียนรถน่ะสำนักงานขนส่ง
ไม่ หนองสว่างลมสักอะค่ะ
แล้วหนองสว่างลมศักดิ์
หนองสว่างลมสักก็จะเป็น บ้านบึงไฟนาเซงเงี้ยหนองสว่าง
นั่นแหละ น้องสว่างมันจะอยู่ตรงหน้าสำนักงานขนส่ง
อ๋อ ถ้ารถขนส่งใช่ไหม
จ้ะสำนักงานที่จะไปทำต่อทะเบียนรถไง
ที่คือ อ๋อ
นั่นแหละ
เหรอคะอ๋ออ๋อค่ะอ๋อทำงาน
เพราะว่าบ้านเพื่อนก็อยู่หนองสว่าง
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะโอเค
โอเค
โอเค
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>
พอดีแดงแล้ว พอดีน้องดูอยู่ที่บ้าน
เป็นยังไงคะคนสวยคึกคักไหมคะ วันนี้คึกคักไหม เมื่อวานกับวันนี้วันไหนเยอะกว่ากัน
จะเป็นเมื่อวาน
ค่ะขายอ้อนะ <laughs> ขายของดีไหม ช่วงนี้หนังอะไรดังเห็นมี อยู่ที่คนชมเยอะๆช่วงเนี้ยค่ะ
ขายอ่อน
ขายอ้อนะคะ ขายของดีมากฝากติดตามช่องแม่ด้วยนะแม่ใหญ่ใหม่ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official แล้วก็จะเห็นตัวเองสวยๆในช่องพรุ่งนี้แม่ถึงจะอัพลง <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะให้โชคดีค่ะปังๆค่ะ เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะ คายอ้อคายอ้อค่ะตอนนี้ก็ 15.40 นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ